สวัสดีค่ะ หนูเป็น ทีมข่าวชุมชนบ้านฉางนะคะ ขอสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าสักนิดนึงค่ะว่าท่านผู้ว่ารู้สึกยังไงคะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ให้กับเยาวชนของเราเป็นกิจกรรมที่ดีด้วยค่ะ
รู้สึกร้อน <laughs> คือไม่ได้รู้สึกนะครับ ผู้ว่าเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วก็ดีใจ ที่เด็กๆบ้านฉางได้มีโอกาสดีกว่าเด็กๆที่อื่น แต่ก็เมื่อเด็กๆบ้านฉางได้มีโอกาสอย่างนี้แล้วก็อย่าทิ้งโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับที่พี่ๆดาวเนี่ยเขามาจัดห้องสมุดให้มาจัดการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งจำเป็น มันอยู่ในร่างกายเราก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับว่าทำไมมีทั้งน้ำมีทั้งเลือดมีทั้งกระเพาะตับไตไส้พุง นะครับแล้วทำไมเราพูดได้ทำไมสุนัขพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิทยาศาสตร์หมดเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเรียนรู้วิทยาศาสตร์แต่เรียนรู้เนี่ยไม่ใช่ผู้ว่าไม่อยากให้ ลูกๆหลานๆเนี่ยจำ โดยไม่ได้พิสูจน์เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสัมพันธ์กับคำคำหนึ่งอยู่ว่าวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยเราฟังคุณครูเราอ่านเราดูจากอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่เราต้องเอามาคิด แล้วเราจำไว้แล้วเราก็ทำความเข้าใจแล้วเราก็คิดต่อว่าเราจะเอาไปใช้อย่างไรกับชีวิตเราชีวิตของพ่อแม่เราชีวิตของชุมชนเราชีวิตของสังคมที่อยู่รอบตัวเราเพื่อเราจะเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นถ้าเราสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้เราก็จะเป็นคนดีเราก็จะเป็นคนเก่งเราก็จะเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอนาคตและเป็นคนที่มีความสุขนะ
ขอบคุณมากค่ะ
เก่งจังลูกตัวแทนที่ไหนคะ